สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่บ้านยุคไอทีจะพาเพื่อนมาทำ หมูผัดกะปิใส่ดอกแคค่ะ อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นที่จะทำเป็นพริกแกงค่ะ ตัวนี้เลยกะปิค่ะ ต้องใช้ น้ำตาลทรายขาว ผงชูรส มะกรูดฉีก พริกชี้ฟ้าแดงเขียว น้ำมันพืช น้ำปลา แล้วก็ น้ำเปล่าสำหรับ ช่วยไม่ให้ผัดแห้งเกินไปค่ะ แล้วก็ตั้งกระทะเปิดไฟความร้อนปานกลางก่อนนะคะ เติมน้ำมันพืชลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เราใช้น้ำมันไม่เยอะ เสร็จแล้วก็นำพริกแกงที่เราจะใช้วิธีการโขลกหรือการนำไปปั่นในเครื่องปั่นก็ได้นะคะ แม่บ้านยุคทีจะปั่นพริกไม่ค่อยให้ละเอียดมาก เพราะว่าถ้าปั่นละเอียดแล้วมันจะเหมือนกับพริกแกงตามตลาดค่ะ ชอบปั่นแบบหยาบๆแบบนี้ แล้วก็นำลงไปผัดกับน้ำมันให้มีกลิ่นหอมเลยนะคะ พอพริกแกงเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วก็นำหมูที่เราล้างหั่นชิ้นเอาไว้ น้ำหนักอยู่ 300 กรัมค่ะ เป็นหมูติดมันนะคะ วันนี้แม่บ้านยุคที พาทำคลิปสั้นๆเป็นอาหารสำหรับ ช่วยลดไข้นะคะ พอดีไม่สบายทำน้ำพริก ส่งลูกค้าเสร็จไม่สบาย นี่ก็นำกะปิที่เราต้องใส่นะคะ ละลายน้ำเพื่อจะให้ผัดได้ง่ายค่ะ เทใส่ลงไปเพื่อที่จะผัดรวมกับหมูและพริกแกงค่ะ กะปิ ต้องเป็นกะปิแบบดีนะคะ รสจะไม่เค็มมาก ปรุงง่ายแล้วก็มีกลิ่นหอมเลยค่ะ แล้วก็ ผัดเพื่อที่จะให้กะปินั้นแตกดีค่ะ ก็จะได้ ไม่เป็นก้อน หมูผัดกะปินี่ข้อดีก็คือคนที่ชอบรสออกนัวๆของกะปิเนี่ยจะใช่เลยค่ะ อร่อยมากๆ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปทีละนิดนะคะ เป็นน้ำล้างครกล้าง เครื่องปั่นของเราใส่ลงไป เพื่อที่จะไม่ให้ผัดนั้นแห้งเกินไป แล้วก็ช่วยให้หมูสุกได้ไวด้วยค่ะ ช่วงที่เราผัดให้หมูสุกเราก็ปรับไฟให้มันสูงขึ้นกว่าเดิมก่อนนะคะ ช่วงที่ผัดตอนที่ใส่เฉพาะพริกแกงใช้ไฟปานกลาง พอใส่หมูลงไปแล้วก็ปรับไฟให้สูงขึ้น ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายขาวครึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรส1ช้อนชา หรือใส่ตามชอบนะคะ ไม่ชอบไม่ต้องใส่ แล้วก็เติมสีสันด้วยพริก ชี้ฟ้าแดงเขียว แล้วก็เติมกลิ่นหอมด้วยใบมะกรูดฉีกค่ะ เมนูทำง่ายๆ พอหมูสุกดีแล้ว เราค่อยนำดอกแคที่เราเด็ดขั้วออกนะคะ ล้างสะอาดดีแล้วใส่ลงไปค่ะ แม่บ้านยุคทีไม่เอาไส้เหลืองๆข้างในออกนะคะ ที่เป็นตรงเกสรออก เพราะว่าต้องการได้รสขมนิดๆของดอกแคค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็เด็ดออก แม่บ้านยุคทีต้องการที่จะให้มีสรรพคุณช่วยในการไล่หวัดค่ะ ชิมแล้วต้องเติมน้ำปลาลงไปอีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ รสชาติก็จะพอดีเลย เมนูง่ายๆ เป็นเมนูที่ช่วยไล่หวัดค่ะ พอเราทานลงไปเนี่ยก็จะมีเหงื่อแตกพลั่กเลย ทำให้อาการไข้หวัดที่เราเป็นอยู่บรรเทาไปได้ ดอกแคสรรพคุณเขาจะช่วยในการ เขาเรียกว่าไล่หวัด ไล่ไข้หวัดหัวลมค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว รสชาติอร่อยตักเสิร์ฟได้เลย เมนูนี้ทำง่ายๆสั้นๆค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Tool&Tong Channel สาระดีๆจากแม่บ้านยุคไอทีด้วยนะคะ คลิปนี้เมนูง่ายๆสั้นๆ เอามาฝากเพื่อนๆในช่วงที่เป็นไข้หวัดค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามชมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ